สวัสดีจ้าเพื่อนเพื่อนมาเด้อค่ะมานี่มากินข้าวแลงกับกันเด้อจ้ะ แต่พบอีลาบไก่กำลังฟักไก่อยู่ นั่ง เดี๋ยวพบอีลาบไก่ลูกอีผินข้าวต้ม อันนี้เอาไว้ต้มค่ะเพื่อนๆอันนี้ต้มจ้ะ อันนี้เนื้อลาบ
ฟักนี่ฟักกระดูกข้อมัน
แล้วพวกกำลังเฮ็ด หอมมายังกันอยู่พุ่นละค่ะ <laughs> อยู่ซิ่งอยู่เฮิงพุ่นละอย่าอ้อยเฮ็ดคลิปอย่าอ้อยบ่ได้เตรียมบ่ได้ยากเด้อค่ะเพื่อนๆเมนูตะพบมื้อนี้กับลูกสาวเพิ่น จะหากันลาบไก่ต้มไก่ค่ะไก่บ้านเด้อค่ะเพื่อนๆ ถ้าบ่แม่นของเจ้าของหรอกค่ะซื้อมาจากตลาดนั่นล่ะ อันนี้ต้มค่ะต้องหลาย อันนี้ก็เนื้อลาบ ต้องหลายจ้ะ เมนูของยายอ้อยก็ฮีค่ะเดี๋ยวยายอ้อยหาไปเบิ่ง <laughs> หอมหอมใส่ก็ยังแช่อยู่ในอ่างอยู่ค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ
ยิบบ่ติดมือ
เมนูยายอ้อยคือต้มกล้วยบวชชี
คือจังเพิ่นบอกว่า
นะ อ้อยต้มสุกแล้วเด้อค่ะเพื่อน ต้นกล้วยจนฟูขึ้นแล้วค่ะ ยายอ้อยบ่ได้ปิดแก๊ส <laughs> กล้วยยายอ้อยคือเป็นงอๆให้เนาะยายอ้อยบ่ได้ปิดแก๊สเละหมดแล้ว <laughs> ขาจะไปให้ตะพบ แล้วก็ขาจะไปให้ตะพบอันฟักเนื้อไก่อยู่ลืมปิดแก๊สเนี่ยตอนกล้วยเนี่ยอันนี้ยายอ้อยเห็ดกล้วยบวชชีเด้อค่ะเพื่อน
ใครมาสุด
เรากินข้าวแลงกันเด้อจ้ะเพื่อนๆมีลาบไก่แล้วก็กล้วยบวชชีเนาะโอ้ลูกชายหุบตะไคร้ในหม้อต้ม
อุ้ย นั่นแหละยังเดิม
อันนี้เขากำลังเตรียมเคียงต้ม
เอิ่นว่ะเขาคือตั้งใจเปลี่ยนให้
รอเบิ่งเด้อค่ะเพื่อนจักเสียงยังต่อเสียงยังโอ้ย จักเสียงยังต่อเสียงยังค่ะเพื่อนๆดังแข่งกันอยู่ จ้าเดี๋ยวมารอกินข้าวนำกันเด้อมารอเบิ่งตอนนั้นปรุงเนาะค่ะเพื่อนๆ เป็นวุ่นๆอยู่ค่ะเพื่อนๆเห็ดกับข้าวจ้ะ ไก่คั่วไก่แล้วค่ะเพื่อนๆมานี่มาปรุงกันจ้ะ
บอกให้แม่ปรุงให้แม่ก่อน
ปรุงยังก่อนก็ไปรถ
คือสิใส่แต่น้ำปลากับหัวเท่านั้นนะ
เนาะอย่าเพื่อน
มันมีหยังเลยเนี่ย แล้วปกติยังใส่
เป็น มันเป็นสองอย่างจะบอกให้กัน
บักนาว
หนาวไม่เปิดใส่ทีหลัง
เนี่ยเพื่อมากับใส่เด็ดคอนเทนต์นี่จบตัว
ปรุงก่อนจ้ะเพื่อนๆที่สำคัญก็คือพริกกับชูรสใส่ทีหลังแกตอนนี้ใส่ข้าวคั่วห่อหอมให้ยายอ้อยก่อนนะใส่น้ำปลาก่อน อันนี้ข้าวคั่วเด้อค่ะเพื่อนๆพริกที่ยายอ้อยตำไม่โคกที่ค่ะพริกผง
มะนาว
ใส่ข้าวคั่ว <laughs> น้ำปลา เดี๋ยวนี้ใส่มะนาวอันนี้หอมไม่ใหญ่อ้อยซอยไปแล้วค่ะเพื่อนๆ
พอสำหรับแม่ผสมปรุงเอา
มีการดมอีกต่างหากเพื่อนๆเลย
ดมดมกินกินบ่ขึ้น
บางอีหยังเนาะมันเนี่ย คือเป็นบางเงา <laughs> บางหัวอย่าอ้อยบ่
เงาไฟต่อ
ขาดจังวะ
เขาเนี่ยละตักเลย
บ่ใช่หอมบ่
ตัก เออ
บ่ใช่หอมติ
ตัก บ่อย่าแม่มาโรยเอง <laughs> อันนี้ตักแล้วจะ รับอันนี้ลาบให้ยายอ้อยแล้วลาบก็ยายอ้อยก็คือใส่ข้าวคั่วเขาได้ละค่ะน้ำปลาข้าวคั่ว แล้วก็ตักออก อันนี้ยายอ้อยก็อีมาโรยหอมค่ะเพื่อน ยายอ้อยก็อีมาคนหอม
เอาอีกวะ
ตักใส่เลย
อืม
นี่เดี๋ยวยายอ้อยไปปรุงใหม่ยายอ้อยไปคนอันนี้ลาบไก่ยายอ้อยเด้อค่ะเพื่อนๆ <laughs> ยายอ้อยว่าให้คนยายอ้อยโรยหัวหอมไว้ซื่อๆโรยหอมใส่ไว้ วันนี้ของลูกสายก็ของตะโฮกค่อยก็อีมาใส่ชูรส <laughs>
ตัว
ใส่มาใส่ชูรสจ้ะ พริกมีพริกมาใส่พริก ใส่มะนาวอีกว่าซั่นเพื่อนๆนะ <laughs> เด้อจะกินคนละอย่างคนละอย่าง
อันนี้ครับ นี่
พริกกับพริกตับเอกเด้อใส่ลายเผ็ดเด้อ เอาใส่อีกสิ เบิดพอดี โอ้เป็นตาแซ่บอีเด้จ้ะเพื่อน ได้ล่ะบางอีหยังนอมันเป็นเงาเงา
บางเงา หอมมาซิมนะ
อย่างนอมันเนี่ย <laughs> ขอขวาเห็ดโอ้เป็นตาแซ่บเหรอเพื่อนใส่พริกเข้าไปแล้วนะน้ำแดงกินครึ่ง
ใส่หอม
มือยิบใส่ มือยุ่มใส่เลย <laughs> เห็ดกินหาเองเนาะค่ะเพื่อนๆ จ้ะมื้อนี้ยายอ้อยเห็ดลาบไก่ต้มไก่ต้มไก่ข้างหม้อต้มไม้ฟุบๆแล้วค่ะเพื่อนๆก็กำลังหยิบใส่นี่ค่ะ ยายอ้อยงับห้ามุมกล้องก่อนเอ้ยบังเงาเจ้าของบ่จักเพื่อนๆ เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆมาเด้อค่ะกินข้าวแลงนำกันลาบไก่ต้มไก่เนาะ ของหวานก็มีกล้วยบวฃชีนี่นะคะ นี่ลาบไก่ยายอ้อย <laughs> ยายอ้อยบ่ได้คนอยู่นี่อันนี้ลาบไก่ยายอ้อยค่ะบ่มีพริก บ่มีพริก มันก็ของลูก ของลูกกับของตาภพ
สีตักที่เป็น
อันนั้นของยายอ้อยค่ะ <laughs> อันนี้ลาบไก่ยายอ้อยแล้วค่ะแล้วมาค่ะเพื่อนๆกินข้าวแลงกัน โอ้ยหยุกจับดังยายอ้อย
เสร็จเรียบร้อ้ย
แล วมาเด้อค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะลาบไก่เนาะค่ะอันนี้ลาบไก่ตะพุกกับลูกชาย <laughs> อันนี้ของยายอ้อยค่ะเพื่อนๆ โอ้ต้มไก่อยู่คนน่ะยายอ้อยหักไปเบิ่งต้มไก่ <laughs> อันนี้ก็ต้มไก่จ้ะเพื่อนๆยายอ้อยเขาจะติดหม้อเห็นบ่ล่ะ ต้มไก่ก็อาจสิจืดๆเด้อค่ะเพื่อนๆเพราะว่าบ่มีพริก ค่ะ
ไม่ได้ใส่ข้าวน้อต้มยำต้มแบบลาว
ต้มแบบลาวๆแล้วก็บ่ใส่พริกเพราะยายอ้อยบ่กินพริกเนาะค่ะเนาะเพื่อนๆกินพริกบ่ได้ <laughs> ค่ะเพื่อนๆ กินข้าวแลงด้วยกันค่ะต้มไก่ลาบไก่ นี่ <laughs> โสข้าวใหญ่อ้อยแล้วก็นี่ค่ะข้าวใหญ่อ้อยอ่ะ ค่ะเพื่อนๆกินข้าวด้วยกันเด้อค่ะวันนี้ต้มไก่ลาบไก่แล้วก็กล้วยบวฃชี เดี๋ยวกล้วยบวชชีอยู่ได้เนาะ นี่เด้อค่ะกล้วยบวฃชีอันตักใส่จานเขายกไปแล้วเขาหิ้วแม่ขาจะถ่ายคลิปเขาหิ้วเขายกไปแล้วค่ะ <laughs> นี่ค่ะเพื่อน
บอส ยกไปเหตุเพราะ
มาค่ะกินข้าวแลงด้วยกัน ตอนกินคือยังไม่ได้ถ่ายหรอกเนาะค่ะเพื่อนๆเขาหิวแหงแล้ว